กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย FC ก็ได้เนาะ สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวลุนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สาวลุนก็บ่มีเวียกมีงานหยังเนาะ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆ เนาะ ก็สิมาหาเกือเป็ดเกือไก่ เอางัวเอาหยังเข้าคอกเข้าแลกนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวลุนก็สิเกือเป็ดน้อยเป็ดใหญ่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ค่ำแล้วแหละเนาะ เบิ่ง เดี๋ยวสาวลุนก็สิหาเกือเป็ดเกือไก่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเป็ดน้อยพุ้น เป็ดน้อยกำลังมาแล้วเนาะ เบิ่งแหน่พุ้น ฝนก็ตกน้อยเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตกพอดีห้ำก้าเนาะ ตกแฮงก็บ่แฮงเนาะ เบิ่งเป็ดกำลังมาเบิดแล้วเนาะ ยาวๆ อยู่ เป็ดน้อย สาวลุนก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อเนาะ ประมาณนั้น 3-4 มื้อละมั้งเนาะ สาวลุนก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสาวลุนบ่ค่อยสำบายเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ เดี๋ยวสาวลุนก็สิเอางัวเข้าคอกเข้าหยังเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง งัวก็กินหญ้ากินหยังอยู่เนาะ เบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งพุ้น เบิ่งข้าวอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพุ้น ดำนาได้สองไฮ่หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็บ่ตก หากะตกมื้อนี้ ตกมื้อนี้แต่ตกบ่แฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิเอาข้าวเนาะพ่อแม่เนาะ ข้าวสารเนาะ ข้าวสาร ข้าวที่แช่แล้วเฮาก็สิใส่ได้นี่เนาะ สิไปเกือเป็ดน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เนาะ สิเอาไปเกือเป็ด แต่เฮาก็สิใส่หัวอาหารนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง หัวอาหารเป็ด ใส่หัวอาหาร ใส่หัวอาหารประมาณ 3 กำเนาะ เดี๋ยวสาวลุนกะสิอันนี้ สิมาผสมใส่กับข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผสมใส่กับข้าวไปให้เป็ดน้อยเนาะ ให้เป็ดน้อยกิน ก็สิเอาอาหารนี่ไปให้เป็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง อาหารเป็ดน้อยเนาะ เกลือเป็ดน้อยก่อน เดี๋ยวเป็ดใหญ่ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็จะเกลือเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็ดใหญ่ก็สองโตเนาะ เป็ดผู้กับเป็ดแม่ อันนี้ก็คือเป็ดน้อยเนาะ เฮาก็สิเกลือเป็ดน้อยก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ เกลือเป็ดน้อยก่อน ให้เพิ่นกินก่อน จะเกลือเป็ดใหญ่ทีหลังเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็ดนี่ก็บ่หลายดอกเนาะ เป็ดน้อยนี่ก็ 15 โตเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็ดน้อยนี่ก็ได้ เกลือหัวอาหารเนาะ เกลือข้าวกับหัวอาหารใส่กันเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิเกลืออันเป็ดตัวนี้กับตัวนี้เนาะ เป็ดสองโตเนาะ เป็ดตัวใหญ่ เป็ดผู้กับเป็ดแม่ อันตัวนั้นก็คือแม่ของเป็ดน้อยนี่แหละเนาะ นี่เนาะ เป็ดตัวนี้ค่ะ แม่ของเป็ดน้อย เดี๋ยวเฮาก็สิให้เป็ดน้อยกินก่อน แล้วก็จะสิเอาฮำมาเกลืออันเป็ดตัวใหญ่เนาะ ไก่ก็เริ่มเข้าคอกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไก่ก็ได้ ไก่ก็บ่ได้เกลือดอก เพราะว่ามันไปหากินตามธรรมชาติเนาะ หากินนำโคกนำป่านี่แหละ บ่ได้เกลือ ไก่ก็ได้ ไก่แม่ลูกอ่อนก็สามแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งไก่แม่ลูกอ่อนก็เริ่มเข้าฮังแล้วเนาะ เริ่มเข้าฮังสองโตแล้วเนาะ เหลือแต่อันนี้ ไก่ซุมใหญ่เนาะ แต่สาวลุนก็สิไปอันเอางัวผูกอีก ผูกงัวผูกควายอีกเนาะ งัวก็งัวตัวเดียวดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาเอางัวเข้าแล้วเฮาก็จะสิมาเกลือเป็ดอีกสองโตเนาะพ่อแม่พี่น้อง เกลือเป็ดสองโต เดี๋ยวไปเอางัวเข้าคอกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งัวก็ได้ สาวลุนก็สิไปเอางัวเข้าผูกอีก ผูกอยู่แหล่งเนาะ นี่แหล่งงัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ເຮົາກໍຜູກງົວໃສ່ແຫຼ່ງໃສ່ຫຼັກແລ້ວເລີຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວສາວລຸນກໍຊິໄປເກືອເປັດຕໍ່ອີກເນາະ ເກືອເປັດສອງໂຕອີກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວສາວລຸນກໍຊິເອົາຮຳໄປເກືອເປັດເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຮຳໄປເກືອເປັດໃຫຍ່ ເກືອເປັດນ້ອຍແລ້ວເກືອເປັດໃຫຍ່ຕໍ່. ເຮົາກໍຊິເອົານ້ຳໃສ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກອຍຮຳໃຫ້ເປັດ. ເຮົາກໍກອຍຮຳໃຫ້ເປັດເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກອຍຮຳໃຫ້ເປັດໃຫຍ່ສອງໂຕ. ກອຍຮຳໃຫ້ເປັດຜູ້ກັບເປັດແມ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກອຍແລ້ວເຮົາກໍຊິເອົາໄປເກືອເພິ່ນເລີຍເນາະ ເກືອເປັດສອງໂຕ. ເປັດສອງໂຕກໍມານຳຫຼັງນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັດນ້ອຍເພິ່ນກໍກິນອີ່ມແລ້ວເນາະ ເນາະ ນີ້ເນາະ ເປັດສອງໂຕເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄກ່ກໍເລີ່ມຫຼັ່ງມາກິນນຳເນາະ. ໂອ້ ເປັດນ້ອຍ ເປັດນ້ອຍ ເປັດໃຫຍ່. ນີ້ໄກ່ແມ່ລູກອ່ອນກໍອອກມາແລ້ວເນາະ ໄກ່ແม่ລູກອ່ອນສອງໂຕກໍອອກມາແລ້ວເນາະ ແຕ່ຄອກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງລູກໄກ່ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຍາມແລງໆເນາະ. ໂອ້ ນີ້ກໍເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງເຂົ້າກ້າພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ຝົນກຳລັງຮວຍມື້ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮວຍກໍຮວຍບໍ່ຫຼາຍດອກ ຮວຍໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ພໍດີດິນຊຸ່ມ ພໍດີແບບວ່າໃຫ້ອັນກ້າຄືນນະເນາະ. ກ້າຂອງສາວລຸນທີ່ມັນກຳລັງຊິຕາຍນະ ມັນແດງ ມັນເລີ່ມຕາຍຫຍໍ້ລົງເນາະ. ພໍດີຝົນຮວຍມື້ນີ້ເນາະ ຝົນຮວຍມື້ນີ້ກໍພໍດີເລີຍເນາະ ມັນກໍຊິໄດ້ຄືນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງລູກໄກ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລູກໄກ່ແມ່ເຫຼືອງນີ້ຫັ້ນ ລູກໄກ່ໂຕນີ້ຫັ້ນເກົ້າໂຕເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ລູກໄກ່ໂຕນີ້ຫັ້ນ ລູກໄກ່ໂຕແມ່ດຳໆຫັ້ນສີ່ໂຕເນາະ.
สี่โต มีแต่โตเป็นตาแพงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลูกไก่ลูกเป็ด โตน้อยๆ เองเนาะ พู้น อันแม่หนึ่งก็พู้น พู้น อยู่ไฮ่นาพู้น แม่หนึ่งก็ได้ เป็ดไก่ยังบ่ทันได้มาคอกมาแล้งกันเนาะ พู้น ยังหากินอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพู้น ส่วนซุมนี้กะยังพู้น ยังหากินอยู่เนาะ ยังบ่ทันมาคอกมาแล้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็ดไก่ของสาวลุนก็บ่หลายปานใดดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเป็ดไก่ก็ได้ เกือเป็ดเกือไก่อยู่ไฮ่อยู่นา นอนไฮ่นอนนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟังแต่เสียงเป็ดเสียงไก่แหละแต่ละมื้อ ฮ้องเยียบอาบเยียบอาบอยู่เนาะ เบิ่งเป็ดน้อย เป็ดน้อยไก่น้อย ไก่น้อยก็เป็นตาแพง เป็นตาแพงพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ไก่น้อยเป็ดน้อย ที่เฮาเกือเป็ดเกือไก่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวลุนก็สิมาหาล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะ เดี๋ยวสิมาล้างถ้วยล้างบ่วง ไก่จุ่มนี้ยังบ่ไปกินหำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันไปกินหำกินหยังอยู่เนาะ ไก่ก็ได้ พู้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกไม้ก็ได้ ดอกไม้ก็บานแล้วเนาะ ดอกดาวเรือง ดอกไม้ก็สามสี่กก เบิ่งลูกไก่ฮ้องกันเยียบาบเยียบาบอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เคือหมากถั่ว นี่ก็คืออันต้นหอม ต้นหอมหรือใบผักเนาะ สาวลุนปลูกไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลูกไว้เก็บกินนี่แหละเนาะ หมากพริกกะหมากขาวหุ่งอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง มันแดดเนาะ ฝนบ่ตกมันเหี่ยวมันอยากตาย เดี๋ยวนี้ฝนตกใส่มันซื่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวลุนสิพาไปเบิ่งอันหมากพริกเนาะ หมากพริกที่ปลูกไว้อยู่นาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งหมากพริก หมากขาวหุ่งอยู่พ่อแม่พี่น้อง เริ่มสุกแล้วแหละ เดี๋ยวสาวลุนสิปล่อยมันสุกหลายๆ เนาะ แล้วเดี๋ยวสาวลุนจะสิเก็บเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง พริก โอ้ หมากขาวหุ่งอยู่เนาะ เริ่มสุกแล้วเนาะ โอ้ เริ่มสุกเริ่มเหลืองแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวลุนสิให้มันนั่นสุกเบิดแดงหุ่งเบิดเนาะ เดี๋ยวสาวลุนจั่งสิมาเก็บเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งผู้หมากพริกเนาะ ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ ປູກຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຂາຍດອກເນາະ ປູກພໍໄດ້ກິນນີ້ແຫຼະ ໄຮ່ຢູ່ນາ ປູກໝາກຂາວຫຸ່ງຢູ່ເນາະ. ດຽວເຮົາກໍມາລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເກືອເປັດເກືອໄກ່ແລ້ວ ເອົາງົວເຂົ້າຄອກແລ້ວ ເຮົາກໍລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງອີກ. ວຽກງານຍາມມື້ແລງກໍບໍ່ມີຫຍັງແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນອກຈາກເກືອເປັດເກືອໄກ່ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ເອົາງົວເອົາຄວາຍເຂົ້າຄອກເຂົ້າແລ້ງເນາະ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ແຕ່ວ່າເຂົ້າໜຶ້ງແລ້ວແຕ່ເວັນໆພຸ້ນແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາເປັດນ້ອຍອອກມາອີກ ເປັດນ້ອຍກໍອອກມາແຕ່ກະສຸມອີກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຝົນກຳລັງຕົກໃສ່ມື້ນີ້ເນາະ. ເຮົາກໍລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງແລ້ວແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຈາກທີ່ເຮົາເຮັດວຽກຫຍັງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງກໍແລ້ວ ເກືອເປັດເກືອໄກ່ຫຍັງກໍແລ້ວເບິດແລ້ວເນາະ ເອົາງົວເອົາຄວາຍເຂົ້າຄອກເຂົ້າແລ້ງແລ້ວເນາະ. ສາວລຸນກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມກັບສາວລຸນແດ່ເດີ ຝາກເປັນແຮງເຊຍແຮງໃຈກັບສາວລຸນນຳແດ່ເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວລຸນກໍຊິຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປແລ້ວເນາະ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.